หาเงิน หมื่นสามพัน บาทกับ Shopee Mission Shopee Affiliate Shopee Student ครับ ทำอย่างไร ดูคลิปนี้ให้จบ น้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษา ห้ามพลาดคลิปนี้กับรายได้พิเศษต่อเดือน หมื่น บาท สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด ครับ ใครยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate Influencer Program Shopee Video หรือ Shopee Affiliate ดูวิธีการสมัครใต้คลิปนี้นะครับ และก็อย่าลืมใช้รหัสของผมด้วย เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการทำเงิน หมื่นสามพัน บาทให้กับเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆหนูๆที่อยากมีรายได้เสริมกันนะครับ ก็ตอนนี้ตัวของ Shopee เองเขามีการปรับระบบนะครับ การทำ mission ใหม่ จะมีการแบ่ง mission ออกเป็น สอง ส่วนแบบนี้นะครับ ส่วนที่ หนึ่ง คือการชวนเพื่อนนะครับ ได้สูงสุดเนี่ย สามพัน บาทนะครับ แล้วก็น้องๆหนูๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสูงสุด หมื่น บาท อ่ะ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าเงื่อนไขเป็นอย่างไร ใครยังไม่ได้สมัครนะครับ สมัครแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องในตุ๊กด้วยนะครับ ตอนนี้ตัว Mission Refer นะครับ ก็คือการชวนเพื่อนเนี่ยของตัว Shopee เขามีการปรับนะครับ การชวนออกเป็น สอง แบบ แบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คือเราสามารถชวนเพื่อนมาทำ Affiliate นะครับ พอเราชวนเพื่อนมาทำ Affiliate นะครับ สูงสุดต่อหนึ่งคนก็คือ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งคนได้ สามสิบ คนนะครับ สูงสุดนี่คือ สามสิบ คน แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจำกัดต่อเดือนหรือเปล่านะครับ หรือแค่ได้แค่ สามพัน ครั้งแรกเท่านั้น ยังไม่มีเงื่อนไขบอกเนาะนะครับ ทีนี้นักเรียนนักศึกษานะครับ เราสามารถที่จะชวนเพื่อนมาเป็น Student Club ได้นะครับ เงื่อนไขมีอย่างไรทำยังไงเนี่ย อันนี้สูงสุดคือ หมื่น เลยนะครับ หมื่น เลย อันดับแรกเลยนะครับ วิธีการเริ่มต้นในการทำ mission นะ เขาเขียนบอกไว้ชัดเจนมาก คือเราจะต้องสมัครตัว Shopee Affiliate นะก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการสมัคร Shopee Affiliate นะครับ เพื่อนๆสามารถดูจากวิดีโอตรงนี้ได้เลย วิธีการสมัครนะครับ หรือจะดูวิดีโอที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือจะเข้าไปดูวิธีการเรียนรู้การทำคลิป การแชร์ลิงก์ การคัดลอกลิงก์นะครับ ก็จะมีกลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เช่นกัน อ่ะ ใครสมัครเสร็จแล้วนะครับ ไปขั้นตอนต่อไป พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ เขาจะมีให้คุณไปสมัครตัว mission นะครับ สมัครตัว mission ตัว mission เนี่ยผมก็ทำสอนไว้เรื่องของวิธีการสมัครนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มปิดทั้งหมดเลย กลุ่มปิดอยู่ใต้นี้นะครับ ก็ไปเรียนรู้ ต่อมานะครับ เมื่อคุณสมัครทำนายหน้านะครับ ทำเป็น Affiliate แล้วเนี่ย ต่อไปคุณก็สมัครตัว Mission เสร็จแล้ว เงื่อนไขที่สามคือคุณสามารถที่จะเริ่มชวนเพื่อนได้แล้วนะครับ คุณสามารถเริ่มชวนเพื่อนได้แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อคุณชวนเพื่อนเสร็จแล้ว คุณมีคอมมิชชั่นนะครับ สูงสุดเนี่ย ห้าร้อย บาทนะครับ คุณสามารถรับคอมมิชชั่นนะครับได้เลย ตรง เค โอ แอล เนี่ยต้องมีรายได้ตั้งแต่ ห้าร้อย ขึ้นไปแล้วถึงจะไปทำ เค โอ แอล ซึ่งการทำ เค โอ แอล ก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกัน มีทุกอย่างอยู่ในกลุ่มหมดเลย เพราะฉะนั้นเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่ม น้องๆหนูๆนักศึกษาก็เข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อมานะครับ มาดูอันดับแรกเลยตัว mission นะครับ ตัว Shopee Affiliate เนี่ย ตรงนี้วิธีการสมัครเพื่อนๆไปดูวิธีการสมัครที่ผมเอาลิงก์บอกเมื่อกี้นะครับ ก็ดูจากตรงนี้ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ วิธีการสมัครเนาะอ่ะโอเค ต่อมาพอเราสมัครเสร็จแล้ววิธีการชวนเพื่อนนะครับ วิธีการชวนเพื่อนก็จะอยู่ใน เดี๋ยวผมจะเอา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะวางเป็นลิงก์วิธีการ สอนเอาไว้ให้หมดเลยตรงนี้ นะครับ ดีไหมก็จะอยู่ใต้ใต้วิดีโอนี้นะครับ จะเรียงไว้ หนึ่ง วิธีการสมัคร สอง การชวนการแชร์ลิงก์ชวนเพื่อน นะครับ โอเคไหม ขั้นตอนต่อมานะครับ อันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการสมัครเป็น Student Club ตัว Student Club เนี่ยนักน้องหนูๆเนี่ยนะครับ ผมมองว่าคาดว่าน่าจะต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ วิธีการสมัครตัว Shopee Student Club เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์นะครับ วิธีการสมัครวางไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันเนาะก็ดูวิธีการสมัครจากใต้คลิปนี้ได้เลย มันจะต้องแยกกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะงง เสร็จแล้วตัว เค โอ แอล ก็จะมีวางมาให้แล้วเรียบร้อยอ่ะตามนี้ เพราะฉะนั้นใครยังไม่รู้วิธีการทำเงินนะครับ กับ ตัว Shopee Mission ก็ให้ดูคู่มือนะครับวิดีโอลิงก์ต่างๆ ที่ผมวางไว้ใต้คลิปนี้แล้วกัน โอเคไหม แล้วก็ไปทำตามนะครับเพื่อนๆ ใครยังไม่สมัครตัว Shopee Affiliate ก็รีบสมัครใครที่สมัครแล้วก็ดูวิดีโอของผมนี้แล้วก็ไปเรียนรู้แล้วก็ไปแชร์ได้เลยนะครับ ติดตามช่องไอ้ตุ๊กไว้ด้วย